ในค่ำคืนที่สนามแอนฟิลด์กลับมาสว่างไสวอีกครั้ง เสียงเพลง You Never Walk Alone ดังก้องทั่วทั้งอัฒจันทร์ราวกับลมหายใจใหม่ของเหล่าเดอะค็อปทั่วโลกที่กำลังเฝ้ารอการปลดล็อกครั้งสำคัญของทีมรักลิเวอร์พูลที่ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาหลายนัด เกมรุกติดขัดเกมรับหลวมความมั่นใจของนักเตะลดลงอย่างเห็นได้ชัด แต่คืนนี้พวกเขาต้องทำให้เห็นว่าคำว่า หงส์แดง ยังไม่หมดไฟและการเจอกับแอสตันวิลล่าภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรีคือบททดสอบที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะพิสูจน์ว่าลิเวอร์พูลยังคู่ควรกับทีมใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้หรือไม่ คล็อปป์รู้ดีว่าทีมของเขากำลังถูกจับตามอง ทุกคำวิจารณ์ทุกเสียงแฟนบอลที่เริ่มตั้งคำถามถึงแท็กติก การหมุนเวียนนักเตะและความเชื่อมั่นในระบบของเขาทุกอย่างถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นที่ไม่มีวันหยุด แต่ชายชาวเยอรมันคนนี้ยังคงยิ้มแบบเดิม ยิ้มที่เต็มไปด้วยแรงศรัทธาเขารู้ว่าเกมนี้ไม่ใช่แค่สามแต้ม แต่เป็นจิตวิทยาเป็นความมั่นใจเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งของลิเวอร์พูลทีมที่ต้องปลดล็อกให้ได้ในค่ำคืนนี้ ก่อนเสียงนกหวีดเริ่มเกมแฟนบอลหลายหมื่นคนในสนามต่างชูผ้าพันคอขึ้นเหนือหัว ความรู้สึกนั้นเหมือนส่งพลังไปให้ลูกทีมของคล็อปป์ว่าพวกเขาไม่ได้ต่อสู้อย่างเดียวดาย การเจอกับแอสตันวิลล่าไม่เคยง่ายทีมของเอเมรีเล่นได้อย่างมีระบบ มีวินัยและมักทำได้ดีในการเล่นกับทีมใหญ่ เกมนี้จึงต้องมีบางสิ่งที่แตกต่าง จากที่ผ่านมาลิเวอร์พูลต้องทำในสิ่งที่ควรทำมานาน เล่นด้วยหัวใจและศรัทธาในระบบของตัวเองตั้งแต่วินาทีแรกของเกม นาทีแรกเริ่มขึ้นเสียงโห่ร้องของแฟนบอลดังลั่นกองหน้าอย่างหลุยส์ดิอาซและดาร์วินนูนเยซอขยับหาช่องวิ่งอย่างต่อเนื่องจังหวะการต่อบอลของหงส์แดงกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แฟนบอลเริ่มเห็นสิ่งที่พวกเขาคิดถึงมานาน การเพรสซิ่งสูงการบีบพื้นที่ตั้งแต่แดนคู่แข่ง การเล่นที่เต็มไปด้วยพลังและความมุ่งมั่น มันคือลิเวอร์พูลในแบบของคล็อปป์ที่หายไปช่วงหนึ่ง และคืนนี้มันกำลังกลับมาวิลล่าพยายามตั้งเกมสวนกลับแต่แนวรับของลิเวอร์พูลที่มีฟานไดคอยยืนคุมจังหวะกลับมามีสมาธิและความนิ่งอีกครั้ง เขาสื่อสารกับโกนาเต้ได้ดี และผู้รักษาประตูอย่างอลิสซงก็โชว์ฟอร์มเหนียวแน่นอย่างเคย การอ่านเกมการออกบอลการสั่งการแนวรับทุกอย่างเข้าที่เข้าทางจนแฟนบอลรู้สึกว่านี่แหละลิเวอร์พูลตัวจริง นาทีที่ ยี่สิบสาม เสียงเฮแรกของแอนฟิลด์ระเบิดขึ้น เมื่อซาลาลากบอลหลอกแนวรับวิลล่าแล้วแทงทะลุให้ดาร์วิน นูนเยซอหลุดเข้าไปยิงเต็มแรงบอลพุ่งเสียบเสาอย่างเฉียบคมทั้งสนามแทบจะระเบิดแฟนบอลกระโดดกอดกันน้ำตาของบางคนคลอเบ้านี่คือประตูแห่งการปลดล็อกมันไม่ใช่แค่การนำหนึ่งถึงศูนย์แต่มันคือการบอกว่าลิเวอร์พูลกลับมาแล้วจริงๆและทุกอย่างกำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง หลังจากประตูแรกเกมของลิเวอร์พูลดูมั่นใจขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การต่อบอลลื่นไหล การเคลื่อนที่แบบเข้าใจโดยไม่ต้องมองหน้ากันเหมือนทีมที่ซ้อมมาอย่างลงตัว ส่วนวิลล่าเองก็ไม่ยอมแพ้พวกเขาพยายามสร้างโอกาสจากการเล่นสวนกลับด้วยสปีดของโอลอลี่ วัตกิน แต่อลิสซงยังคงยอดเยี่ยมเซฟได้หลายจังหวะทำให้เกมยังอยู่ในการควบคุมของเจ้าบ้าน คล็อปป์ยืนข้างสนามตะโกนเรียกชื่อ แตงโม นักเตะดาวรุ่งไทยที่เพิ่งได้โอกาสลงสนามในเกมนี้ เสียงเชียร์จากแฟนบอลไทยทั่วโลกดังก้องในโลกออนไลน์ทันที แตงโมลงแล้ว เขาเป็นสัญลักษณ์ของความหวังใหม่ในเอเชีย และในเกมนี้เขาได้พิสูจน์ตัวเองตั้งแต่แตะบอลครั้งแรก ด้วยความมั่นใจเกินวัยการเคลื่อนที่การอ่านเกมและจังหวะการจ่ายบอลของเขาทำให้เกมรุกของลิเวอร์พูลมีมิติใหม่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทุกครั้งที่แตงโมได้บอลแฟนบอลในสนามจะส่งเสียง ว้าว เบาๆเพราะความนิ่งของเขาทำให้เกมไหลลื่น และการที่คล็อปป์กล้าให้โอกาสดาวรุ่งจากเอเชียแบบนี้ แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในตัวนักเตะและการเปิดกว้างทางฟุตบอลระดับโลก นาทีที่ สามสิบเก้า แฟนบอลทั่วโลกแทบไม่เชื่อสายตา เมื่อแตงโมลากบอลจากกลางสนามเลี้ยงหลบสองผู้เล่นของวิลล่าก่อนจ่ายทะลุช่องอย่างเฉียบคมให้ซาร่ายิงจังหวะเดียวเข้าประตูไป ลิเวอร์พูลนำ สองถึงศูนย์ และทั้งสนามต่างลุกขึ้นยืนปรบมือให้ดาวรุ่งคนนี้ เสียงโห่ร้อง แตงโม แตงโม ดังก้องไปทั่วแอนฟิลด์มันคือช่วงเวลาที่ประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลเชื่อมโยงกับฟุตบอลไทยอย่างแท้จริง การได้เห็นดาวรุ่งจากแดนสยามลงสนามและสร้างความแตกต่างให้กับทีมใหญ่ระดับโลก มันคือแรงบันดาลใจที่เหนือคำบรรยายสำหรับเยาวชนทั่วเอเชีย ครึ่งหลังเริ่มต้นด้วยเกมที่ยังคงดุเดือด วิลล่าพยายามเร่งจังหวะเพื่อหาประตูตีไข่แตก แต่แนวรับของลิเวอร์พูลที่นำโดยฟาน ไดคอและโรเบิร์ตสันยังคงแข็งแกร่ง จนแฟนบอลฝั่งตรงข้ามเริ่มหมดหวัง นาทีที่ ห้าสิบห้า ปิยพงษ์ศรีธาราอดีตกองหน้าทีมชาติไทยที่ถูกเชิญให้มาร่วมกิจกรรมพิเศษก่อนเกม เดินเข้ามานั่งข้างสนามในฐานะแขกรับเชิญพิเศษ เขาได้รับเสียงปรบมือจากแฟนบอลทั้งสนาม เพราะตำนานคือสิ่งที่ไม่มีวันตาย และในเกมนี้ชื่อของปิยพงษ์ยิง กลายเป็นไวรัลทั่วโลกออนไลน์เมื่อเจ้าตัวได้ลงซ้อมโชว์ยิงประตูระหว่างพักครึ่ง และลูกยิงนั้นพุ่งเข้ามุมสามเหลี่ยมอย่างสวยงาม กล้องถ่ายทอดสดจับภาพใบหน้าของเขาพร้อมรอยยิ้มและเสียงเชียร์ลั่น นี่คือช่วงเวลาที่แฟนบอลไทยและลิเวอร์พูลกลายเป็นหนึ่งเดียว นาทีที่ หกสิบแปด เกมกลับมาคึกอีกครั้งเมื่อคล็อปป์เปลี่ยนแผนเล็กน้อย ดึงแตงโมขึ้นไปยืนสูงขึ้นเพื่อคุมจังหวะในแดนหน้า เขาใช้สปีดและการอ่านเกมฉลาดบีบแนวรับของวิลล่าจนพลาด และจากจังหวะนั้นเองซาร่าเก็บบอลได้ก่อนยิงชนเสาบอลกระดอนมาเข้าทางนูนเยซอที่ซ้ำเข้าประตูไปอย่างง่ายดายลิเวอร์พูลนำห่าง สามถึงศูนย์ และบรรยากาศในสนามกลายเป็นเหมือนเทศกาลแห่งความสุขอีกครั้ง หลังจากประตูที่สามคล็อปป์หันไปยิ้มให้ทีมสตาฟเขารู้ดีว่าภารกิจ ปลดล็อกสำเร็จแล้วลิเวอร์พูลกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เกมรุกกลับมาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เกมรับแน่นอนความมั่นใจของนักเตะกลับมาเต็มร้อย และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ความเชื่อที่หายไปเริ่มกลับมาอีกครั้งเสียงตะโกน หงส์แดงแชมป์แน่ ดังขึ้นจากทั่วทั้งสนามมันไม่สำคัญว่าพวกเขาจะอยู่ที่อันดับไหนในตารางตอนนี้ แต่ความรู้สึกของแฟนบอลที่ได้เห็นทีมรักกลับมาเล่นอย่างมีพลังอีกครั้ง นั่นแหละคือชัยชนะที่แท้จริงวิลล่าพยายามยิงไกลในช่วงท้ายเกมแต่ไม่ผ่านมือของอลิสซง เขาเซฟได้อย่างมั่นใจเหมือนเช่นเคย ก่อนจะหมดเวลาลิเวอร์พูลยังคงเปิดเกมรุกอย่างต่อเนื่อง แตงโมได้โอกาสลองยิงจากนอกกรอบในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด บอลพุ่งแรงจนผู้รักษาประตูของวิลล่าต้องปัดออกหลัง แฟนบอลทั้งสนามลุกขึ้นยืนปรบมือให้เขาอีกครั้ง แม้จะไม่ได้ประตูแต่ทุกคนรู้ว่านี่คือดาวรุ่งที่กำลังจะกลายเป็นตำนานหน้าใหม่ หลังจากเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ลิเวอร์พูลชนะไปอย่างสวยงาม สามถึงศูนย์ นักเตะกอดกันแน่นกลางสนามคล็อปป์เดินเข้าไปกอดแตงโมแน่น พร้อมพูดว่า You did it, kid คำพูดนั้นถูกจับภาพโดยกล้องโทรทัศน์ และถูกแชร์ไปทั่วโลกภายในไม่กี่นาที มันคือประโยคที่สะท้อนทุกอย่าง การเริ่มต้นใหม่การให้โอกาสและพลังของฟุตบอลที่เชื่อมโยงผู้คนทั่วโลก เกมนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะของลิเวอร์พูล แต่มันคือชัยชนะของความเชื่อความพยายามและการไม่ยอมแพ้แฟนบอลไทยต่างภาคภูมิใจที่ได้เห็นชื่อของแตงโมถูกพูดถึงบนเวทีระดับโลก ขณะที่ปิยพงษ์ในฐานะตำนานก็กล่าวหลังเกมว่า ฟุตบอลไม่เคยมีพรมแดนถ้าเรามีใจมีความมุ่งมั่นสักวันหนึ่งเวทีระดับโลกจะเป็นของเรา ประโยคนี้กลายเป็นคำพูดที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวาง ลิเวอร์พูลในค่ำคืนนั้นเหมือนทีมที่กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง ทุกคนเล่นด้วยหัวใจความเข้าใจและแรงศรัทธาในตราสโมสรเสื้อสีแดงกลับมามีความหมายอีกครั้ง เสียงแฟนบอลร้องเพลงด้วยความสุขและความภาคภูมิใจ เกมนี้ถูกพูดถึงไปทั่วโลกในชื่อ คืนปลดล็อกของหงส์แดง เพราะมันไม่ใช่แค่เกมธรรมดาแต่คือการประกาศให้โลกรู้ว่าลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมที่พร้อมต่อสู้กับทุกความท้าทาย และไม่มีวันยอมแพ้เสียงสุดท้ายในค่ำคืนนั้นคือเสียงของคล็อปป์ที่พูดกับสื่อหลังเกม เราไม่ได้แค่ชนะแต่เราได้หัวใจของทีมกลับมาและนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เขาหันไปมองกล้องแล้วพูดต่อด้วยรอยยิ้ม ลิเวอร์พูลต้องทำแบบนี้ และเราจะทำแบบนี้ต่อไป คำพูดนั้นเหมือนสัญญาที่ส่งถึงแฟนบอลทั่วโลก ว่าหงส์แดงกำลังกลับมาในเส้นทางที่ถูกต้อง และไม่มีอะไรหยุดพวกเขาได้อีกต่อไป จากค่ำคืนที่แตงโมลงและปิยะพงษ์ยิงฟุตบอลกลายเป็นภาษาสากลที่หลอมรวมผู้คนทั่วโลกเข้าด้วยกัน และชื่อของลิเวอร์พูลยังคงอยู่ในหัวใจของแฟนบอลเสมอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม